คน สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะ วันที่ 29 เดือนเมษายน 65 นะคะ หวยลาวพัฒนา วันนี้แอดได้ติดรูดเบิ้ลนะคะ วันนี้แอดให้รูดศูนย์ค่ะ เจาะเม็ดเดียว 05 นะคะ หวยลาวพัฒนารูดเบิ้ลรูดศูนย์เจาะ 05 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหวยลาวพัฒนาของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ